สวัสดีทุกคนด้วยครับผมแม่ก่อนอื่นต้องบอกว่ามีแพ็คเรียมๆมาฝากกันนะผมวันนี้ ดีนะเมื่อวานตอบคอมเมนต์เพื่อนเร็วไง เพื่อนเตือนมาพี่อย่าไปเล่นแพ็คมันนะฮะแพ็คมันเหลี่ยมจัดเลยแพ็คเล็บยาว วันนี้พี่ต้องจัดการแก้แค้นคืนให้ทุกคนแล้วครับผมทุกคนมาวันนี้มีแพ็คเหลี่ยมๆมาครับผมแพ็คที่จะหวดในวันนี้นั่นก็คือแพ็คแคลิ่งคาวนะครับผมว้าวนี่เลยครับผม แพ็คเรียมๆแบบนี้เป็นของคุณนะ <laughs> มีโอกาสได้รุ้น regen ระดับ 2-4 ตัวด้วยกันนะผมโมซาเมกาทีเลียมเอนแท็กเซราโตนะผม 5% ทุกตัวเลยครับผมทุกคนว้าวแล้วก็มี regen เนาะก็คือต่ำสุดมี regen เลยนะครับผมแต่ว่าไม่มี super rare นั่นเองครับผมทุกคนและแพ็คนี้นะผมทุกคนบังคับให้ใช้มอส3ใบนะผมห้ามตายด้วยนะเพื่อนทุกบอกมาว่าห้ามตายสักตัวด้วยนะดูถ้าเกิดห้ามตายซองมันจะแบบแวบๆอย่างนี้ปะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะไม่รู้แต่ว่ามันเขียนว่า survive ข้างล่างครับผมทุกคนมา3แมตช์ด้วยกันถ้าพร้อมแล้วจัดดิครับผม มันเหลี่ยมจริงๆใช่ไหมเฮ้อมันห้าวมากนะใช่ไหมเฮ้อเดี๋ยวพี่จะตีให้ดูว่าเวลาที่พวกมันเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้อาการมันจะเป็นยังไง อ่ะพี่จัดแบบนี้ให้เลยทุกคนอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะผมว่าถ้าเกิดมันให้ใช้การ์ดถ้ามันไม่ให้ใช้การ์ดมันจะมีเมื่อก่อนครับผมคลิปก่อนๆของพี่เนี่ยที่ไม่ให้ใช้การ์ดแล้วก็ห้ามตายและตัวอันนั้นคือแบบโคตรของโคตรแห่งความเหลี่ยมฮะแต่อย่างนี้ครับผมได้เจอสถานการณ์แบบนี้ห้ามตายและตัวใช่ไหมเรา boost ตัวแรกไปเลยครับผมเน้นๆตัวแรกไปเลยอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยใส่ survive ไปกันตายไป1ครับผมและถ้ามัน damage เยอะนักนี่ใส่ลด damage ไปให้มันครับผมแล้วก็ฟืดึมฟืดึม ยังไงดีฮิวเลือดละกันอ่ะฮิวเลือดไปเลยครับผมแต่ถ้าใครไม่มีการ์ดแบบนี้ล่ะใช่ไหมมันก็ยุ่งยากอีกอะเนาะ อ่ะลองแบบการ์ดดีๆก่อนละกันครับผมทุกคนมาได้พร้อมแล้วจัดดีครับผม เราจัดให้ AI แบบเน้นๆวันนี้พี่มาแก้แค้นให้คนที่โดนเมื่อวานแล้วฮะพี่มาจัดให้แล้วทุกคนดู เป็นไงเรา มันบังคับให้ใช้การ์ด3ใบนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยังคงอยู่ในคงเส้นคงวาอยู่แต่ ให้พี่ดูโดยรวมเลยนะดูโดยรวมเลยนะ3ตัวมันเนี่ยค่าพลังสูงปี๊ดเลยครับผมใช่ไหมนี่คือตัวที่โหดที่สุดในบ้านพี่นะผมกินพืชเนี่ยกิก้าไคโลนะฮะแต่ว่านกเนี่ยก็มาพลังเหนือกว่าครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้การ์ดช่วย2มาจังหวะนี้มี2ตบ2มี2ตบ0ไปเลยครับผมโอ้โหมันไม่ได้เหลี่ยมเต็ก เฮ้ยมันไม่ได้แต่แพ็คเหลี่ยมดิตัวมันก็เหลี่ยมด้วยครับผมทุกคน4ป่ะจังหวะนี้มี4ตบ4ถ้าไม่ตบ4นะถ้าไม่ตบ4มันก็ตบ3ไงเพื่อนโอ้ มันเหลือ1ใช่ไหมมันเหลือ1ใช่ไหม <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอการ์ด heal ไปการ์ดของพี่นะผม survive กันตาย1นะผมลด damage 45% ทั้งทีมของมันนะผมหรือว่าจะเป็น heal เนี่ย 25% max HP นะผมคือต้องบอกเลยว่า อมตะนะใช้คำว่าอมตะไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ พี่ใช้การ์ด survive นะผมพี่เลยไม่กลัวพี่เลยชาร์จ4ได้นะผมเพราะว่าถ้าเกิดมันพลาดจริงๆปุ๊บเรามีการ์ด survive มันก็พอช่วยได้อะ โอเคแล้วถ้าเกิดคนไม่มีการ์ดล่ะถูกไหมคนไม่มีการ์ดดีๆล่ะมันก็ยุ่งยากอีกพี่ว่าไปสุ่มการ์ดก่อนดีกว่าจริงๆนะเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มการ์ดก่อนดีกว่าแล้วอะไรเนี่ยเป็นโรคอะไรลงมาไม่ตบลงมาไม่ตบคือจะเก็บงั้นเออ มันเป็นอาการเป็นยังไงล่ะ AI น้อยมาจังหวะนี้มี5 ตบ 5มี5 ตบ 0ไปเลยเป็นไงเล่า คือยังไงกะจะตบตัว8หรือยังไงเฮ้ยเพื่อนโอ้โหมันสุดจริงๆอ่ะและจังหวะนี้ตอนนี้ AI มีอยู่6แต้มครับผม6แต้มนี้จะส่งตรงถึงปามี่เลยหรือเปล่าและมันส่งตรงถึงครับผมฟึบบักโอ้โหกระแทกมาอะไรสะกิดหรือเปล่าเมื่อกี้ขอ healer นักหน่อย <laughs> ทุกคนเมื่อวานใครที่เจอมันจัดการวันนี้พี่แก้แค้นคืนให้แล้วนะเอาแบบสาสมใจวันนี้ตูจะจัดแบบสาสมใจไปนอนไปนอนเอาล่ะและถึงคิวของนกเอี้ยงมาแล้ว คือแพ็คเนี่ยจะถามว่าน่าเกลียดมากไหมมันก็กึ่งหนึ่งสำหรับพี่เนาะเพราะพี่เคยเจอสถานการณ์ที่ว่าห้ามตายสักตัวแพ็คนั้นอ่ะห้ามตายสักตัวและไม่ให้ใช้การ์ดพลิกแพลงแบบนี้ด้วยนะมันไม่ให้ใช้การ์ดพลิกแพลงและห้ามตายสักตัวครับผมใช่ไหมไอ้แพ็คที่เราต้องเอาแพ้ธาตุไปสู้กับมันด้วยแพ้ธาตุไม่พอยังต้องห้ามตายสักตัวอีกอันนั้นก็เกินไปอันนั้นแพ็คที่น่าเกลียดที่สุดนะพี่จ่าหัวไว้อยู่จ่าหัวคลิปไว้อยู่ว่าแพ็คที่น่าเกลียดที่สุดเลยเว้ยโอเค โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ได้อยู่ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะผมสำหรับใครที่ตบไม่ได้หรือว่ายังไงเนาะเดี๋ยวพี่พาไปสุ่มการ์ดก่อนแป๊บหนึ่งการ์ดนะผมสุ่มมันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่โซนข้างล่างเห็นไหมออกมาจากตรงนี้ครับผมทุกคนมันจะมีพวกแบบบูเบลต้าเดล บูเดลต้าชาลีเอ็กโคครับผมอยู่เห็นไหมใช้เหรียญสุ่มก็ได้ครับผมทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าใช้แบบว่าขั้น2สุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้ของดีเท่าไหร่ถ้าเราอยากได้แพ็คดีๆหน่อยการ์ดดีๆหน่อย เงินเขียวใช้ทำอะไรทุกคนเงินเขียวเอามาใช้อย่างนี้ไงทุกคนเห็นไหมมันไล่ระดับนะผมซอง1 2 3 4อันข้างล่างดีสุดนะ เราสุ่มแบบนี้เลยครับผมใช้เงินเขียว50เนาะยอมเสียเงินเขียวสักหน่อยครับผมพี่ว่าตบแพ็คนี้ผ่านพี่ว่าตบผ่านครับผมโอ้โหการ์ดนี้โคตรห่วยแตก <laughs> จริงๆเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูทุกตัวเลย50เงินเขียวเท่านั้นครับผมถ้า4ตัวก็200 4ใบครับผมก็ได้4ใบนะ โอเคโอ้โหถ้าเจอการนี้สะพรึงบอกแค่นี้เลย AI สะพรึง พี่สุ่มไปหมดเลยครับผมทุกคนเงินเขียวเอามาใช้ทำอะไรพี่ว่าเอามาซื้อการ์ดดีที่สุดเอาจริงๆเพราะถ้าเจอสถานการณ์แพ็คแบบเนี้ยมันต้องใช้การ์ดอยู่แล้วนี่ protect ดีมากครับผมคือจะมีการป้องกันเพิ่มขึ้นมา2ถ้าเกิดเราเหลือตัวท้ายอะนะ ได้ไรฟึบ เกือบได้การ์ดพิษแต่โอ้โหได้ซองโคตรดีครับผมโอ้อันนี้ซองคือได้หลายใบเลยนะฮะ ว้าวโอ้ย <laughs> ทูก็ยังดวงเกลือไปอีกขนาดได้ซองมันยังได้การ์ด common มาในซองตูเราไม่รู้จะพูดยังไงสมประมาณนี้ครับผมทุกคนอันนี้พี่แค่มาบอกเฉยๆเนาะเป็น trick นะครับผมและทุกคนถ้าเกิดมีการ์ดดีๆก็จะผ่านแพ็คนี้ได้อย่างง่ายดายครับผมรอบที่2จันมา ยังไม่ถือว่าเหลี่ยมเท่าไหร่นะสำหรับพี่เนาะ ตามอ่ะจริงๆนะ แบบไม่ต้องใช้การ์ดเลย แบบไม่ต้องใช้การ์ดเลยยังไม่รู้เลยว่า AI มันจะชนะพี่ยังไงอ่ะ <laughs> ปามี่ เอ็งเล่นอะไรของเอ็งอ่ะเอ็งรู้ตัว <laughs> เอ็งรู้ตัวหรือเปล่าเอ็งทำอะไรของเอ็ง <laughs> เอ็งรู้ตัวหรือเปล่าเอ็งทำอะไรออกมาเฮ้ยมันมีไอ้ตุ๊กแกนะเว้ยโอ้ชิปแล้วตู บะมี่เราก็ไม่ดูความเหลี่ยมของ AI แล้วว่ามันขี้เก็บแพ็คเนี่ยมันขี้เก็บโอ้โห ตูทำอะไรลงไป แบบบางทีมันกดโดยไม่คิดจริงๆนะเมื่อกี้กำลังจะแบบว่าเลือกการนะแต่มือมันลั่นไปเองครับผมทุกคนมันลั่นไปเองอะ <laughs> แล้วทำอะไรลงไป ดูว่าแพ้อะจริงๆแต่เนี้ยดูว่าแพ้เจอเหลี่ยม AI หน่อยก็แพ้แล้วครับผมสถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะแต่ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรฮะเฟอเดิมขอร้อง AI อย่าทำตัวเสียหน้าเลยจริงๆ จะตบก็ตบจะทำอะไรก็ทำ ที่ไม่ใช่ชาร์จอ่ะ ไปบอกใคร ไปบอกใครบะมี่ไปบอก AI ไปบอกใครไม่บอกไปบอก AI และ AI แม่งก็ตัวชาร์จแล้วด้วยดิ <laughs> แล้วพี่ก็เป็นอย่างเงี้ยพี่ก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยเล่นให้มันลำบากตัวเองอ่ะเล่นดีๆไม่ชอบครับผมรอบแรกเราจัดการ์ดไปให้ดูแล้วอะก็แบบว่าเพื่อนเนี่ยก็จะได้ดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเจอ AI แบบซองเหลี่ยมแบบนี้ห้ามตายสักตัวก็ให้ทำอย่างนี้นะผมใช้การ์ดดีๆไปเลยสู้กับมันครับผมไปนอนแล้วก็คือเราเน้นตัวเดียวเลยเพราะยังไงมันไม่ให้ตายอยู่แล้วเว้ยเราจัดตัวเดียวแบบเต็มๆเลยหรือว่าเนี่ยรอบที่2นะผมก็จะเห็นว่าพี่เนี่ยจัดตัวที่แบบ หนักกว่ามันอะเอาแบบว่าตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่โหดที่สุดในบ้านเราอะแล้วต้องชนะธาตุด้วยนะแล้วเมื่อกี้ทำอะไรลงไปฮะสไปโนเก็บอีกแล้วอ่ะโอ้โหกัน3ดีนะตัวไม่ขวดไปโอเคครับผมจังหวะนี้มี4ตบ4มี4ตบ4ครับผมโอ้โหมี4ตบ1โชว์ใครละเพื่อน เนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัวโหดกว่ามันแน่นอน AI มันก็จะไม่ได้สะดุ้งใส่เรานะผม ที่เคยเจอสถานการณ์ที่อย่างที่บอกครับผมต้องเอาเพธาตุไปชนะตัวชนะธาตุของ AI แถมมันยังไม่ให้ใช้การ์ดคือจังหวะนั้น มันหมดอะ <laughs> มันหมด passion เลยอะไม่รู้ตูจะทำยังไงเลยอะเรียกว่าเป็นแพ็คที่เหลี่ยมที่สุดในโลกไอ้พวกนั้นแหละโอ้โหเจ็ดมา ตีมาเลยอยากเก็บท่าไม่ตายแล้วนี่อยากหวดตัวให้ตายแล้วนี่แล้วเป็นไง เรามหาเทพโกโก้บอก ผมจะดูแลคุณเอง <laughs> ได้เวลาไปนอนแล้วไอ้หนูสไปโนทาโจกัสอันนี้ถ้าเกิดเราเอาการ์ดมาช่วยนะไอ้พวก AI นี่มันจะร้องไห้กว่านี้อีกนะมันจะร้องไห้คือมันต้องร้องไห้ในเตียงตู้แหบเลยเนี่ยบับเรียบร้อยโอ้โห เอาละดูก็มัวแต่บ่นเหลือเกินช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะผมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะถ้าเกิดว่า เสียงพี่ไม่ดีแล้วก็จะหยุดพักการทำคลิปไปเนาะเป็นปกติฮะบางนานๆทีมันจะเป็นหวัดทีครับผมแล้วก็ได้เวลาไป นอนฟึบวาง วับวับวับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงามครับผม <laughs> AI แกไม่ได้กินฉันหรอกนะวันนี้ฉันมาล้างแค้นให้เพื่อนๆฉันเว้ยรอบท้ายจัดมา ตุมาล้างแค้นแล้วโอ้โห ทำอะไรกัน จริงๆเอามหาเทพโกโก้มาลงรอบนี้ได้เลยนะเอาจริงๆเอามหาเทพโกโก้มาลงรอบนี้ได้ไอ้นี่การ์ดนี้พี่เพิ่งได้จากสุ่มมาใช่ไหมการ์ดนี้คือ triple kill นะฮะผม ก็ให้ทำอย่างนี้ โอ้ ลด damage ไป <laughs> ลด damage จริงๆใช้การ์ดเนี้ย3ใบเพื่อนบอกว่ามันจะลดแบบ เป็น 100% เลยใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเอาไปรีวิวดีกว่ามันโอ้โหมันจะทรมาน AI เกินไปนะถ้าใช้แบบนั้นอ่ะ โอเคทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คือแค่การ์ดแบบเนี้ย AI ก็แทบร้องไห้ครับผมถึงก็ร้องไห้แล้วเฮ้ยมึงไปเถอะอย่ามาตีตูเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น เฮ้อสงสาร AI ว่ะแล้วตูทำอะไรลงไปวะเนี่ยตูต้องใช้การ์ดโหดขนาดนี้เลยเหรออ่ะจริงๆนะ รีมหาเทพโกโก้กลับมาไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสีย3การ์ดเลยครับผมมหาเทพโกโก้เก็บหมดอ่ะไอ้3ตัวเนี้ย <laughs> ใช่ไหมเพราะว่า มหาเทพโกโก้มันชนะธาตุไงมันชนะธาตุครับผมไม่ต้องใช้การ์ดเลย นี่เลยครับผมในเมื่อ AI มันเรียมกับเราเราก็จัดให้มันรู้ว่านรกนั้นมีจริง AI ไม่ search หาคำว่านรกเราเฮ้อไม่ search หาคำว่านรกไว้ก่อนเราก่อนจะมาตีกับตูเนี่ยเฮ้อ AI โอเค Hell Hell นะถ้าไม่รู้คำศัพท์ Hell นะ AI เฮ้ย Hell มันใช่นรกปะวะ โอเค เมื่อกี้กันไว้หรือเปล่ามันกันไว้หรือเปล่ามันทำอะไรไว้หรือเปล่า ช่างมันมันจะกันอะไรก็ช่างมันช่างมันเว้ยไปนอนมาตัว damage ถึงตัว damage ถึงขอให้ถึงกระโดดขย้ำบับปึ๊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 บเรียบร้อย double kill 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 พี่เอ็กโค triple kill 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 ขอโทษขอโทษครับ AI ขอโทษครับวันนี้เพื่อนตูสั่งมาเก็บเองอ่ะเข้าใจ ทุกคน AI มันหมั่นไส้พี่จนเตะพี่ออกจากเกมเลยอ่ะมันไม่เตะช่วงแรกด้วยนะปกติมันจะหลุดช่วงแรกมันเตะรอบท้ายครับผมดูเตะไม่พอแล้วมันส่งการ regen หนึ่งมาให้ตู <laughs> เอาแบบมึงไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเองไม่ต้องเฮ้ยปามี่ไอ้ Plammy naja ไม่ต้องเอา regen ระดับ2เองเอา regen ระดับ1ไปกวนทีนักมันบอก <laughs> ดูมันส่งการ์ดไปพี่เลยทุกคน <laughs> โอ้โคตรโหดเลยโคตรโหดเลย AI เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงวะAI ก็ทำอย่างนี้ได้ยังไงวะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะผมในการแลกการ์ดนะนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยก็มีตรงเรือนะผมถ้ามีของทุกคนคิดว่าตรงไหนดีก็เอามาแลกครับผมเนี่ยอย่างไอ้พวกเหลืองๆทองๆการ์ดแบบนี้พี่ได้จากไหนนี่ครับผมแลกจากเรือนะ 1,400นะผมได้อันนั้นถึง5เลยอันแรกให้ดูเลยจริงๆไม่ต้อง <laughs> จริงๆไม่ต้องทำก็ได้พี่มีเต็มบ้านเลยของทองๆแบบเนี้ยนี่ครับผมแลกการ์ดจากอันนี้โอ้โหแล้วนี่มันให้เอาการ์ดมาแลกเงินคิดได้ยังไงมันก็มีทั้งของดีและไม่ดีครับผมส่วนมากเนาะไอ้การ์ดแนวนี้ครับผมทุกคนก็วันนี้แพ็กจบไปแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วครับผมโอเคพี่ถือว่าล้างแค้นให้แล้วนะทุกคนแล้วก็โอ้โหแพ็กรอคิว Guardian of the Sea โอ้ยโอ้โห ดูทองที่ได้ดิอีกแป๊บเดียวอีก5ชั่วโมงครับผมวันนี้ประมาณ2 ทุ่มมันจะมานะผมต้องบอกว่าทุกวันเนี่ยคือตัวเกมเขาทำดีขึ้นมากนะเขามีแบบว่าให้เราได้แบบมาลุ้นตีลุ้นได้ของนะผมจากเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีการลุ้นอย่างนี้นะเว้ยก็มีแค่แพ็คแนวแบบว่าเอา regen มาให้หวดเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างเงี้ยได้ regen 1อะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนมันมีแต่แบบนี้จริงๆนะผม regen 2นี่คุณไปหาในทัวร์นาเมนต์เท่านั้นแหละทุกคนก็โอเควันนี้ยังไงก็พี่ตบ AI ให้แล้วยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมใช้การ์ดหวด AI กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม